This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับคำนี้ดี Vocab Class วันนี้ เป็นวันที่เราจะทยอยเปิดตัวน้องๆคำนี้ดี Intern Gen 3 ครับ และคนที่มาจอยเราวันนี้ ก็เป็นชายหนุ่ม รูปร่างล่ำสันคนหนึ่ง เขาอายุเพียง 18 ปีเท่านั้นครับ ล่าสุดนี้เพิ่งจะสอบติดที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาเป็นรุ่นน้องผมนะครับ เรียกว่ารุ่นหลานเลยดีกว่านะครับ
<laughs>
สวัสดีครับเทม
สวัสดีครับพี่บิ๊ก
แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อชื่อเทมส์นะครับภูริพัฒน์สันติสิริกุลครับผมอายุ 18 เองก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เทมทำอะไรมาบ้างครับ ได้ข่าวว่าเทมเนี่ยเป็นแบบ fitness trainer ด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> อ๋อใช่ครับก็ที่จริงได้ใบ cert มาจาก Fit Junction เนาะของพี่ฟ้าใสนี่แต่ว่า
โอ้ ครับญาติญาติเหล่านี้เองนะครับ
ยัง
เป็นเพื่อนบ้านรายการเพื่อนบ้านเรา
ครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้เปิดรับ
ฮะ
train จริงจังครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเราก็ train ให้เพื่อนหลังเลิกเรียนก็ไปฟิตเนสด้วยกันนี่ก็ enjoy มากกว่าครับผม
ครับ นอกจากนั้นก็ยังเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยก็คือ
หมากล้อมครับผมก็ส่วนตัวก็รับสอนหมากล้อมตามบ้านด้วยครับแล้วก็
โอ้ อ๋อ
แข่งหมากล้อมอะไรอย่างงี้ครับ
เล่นมานานยังครับหมากล้อมเนี่ย
โอ้เล่นมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับแบบ
เหรอ
ป.2 ป.3 นี่ก็เล่นแล้วครับ
โอ้ หมากล้อมภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ
โกะครับที่จริงหมากล้อมเนี่ย
อ๋อมันก็คือโกะ
yeah
อ๋อภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่าโกะเนาะ
โกะ let's play โกะอะไรเงี้ยโกะโกะ
อ๋อโอเคเฮ้ยเจ๋งดีเจ๋งดีโอเคนะครับอ่ะวันนี้นะครับเรามา เอาศัพท์สำนวนมาฝากคุณผู้ฟังกันดีกว่า ปกติแล้วเนี่ยผมจะต้องเป็นคนหามาเอง 12 คำและสำนวนนะครับ เหนื่อยมากเลย วันนี้จะเหนื่อยน้อยลงครึ่งหนึ่งเพราะว่าเทมช่วยหามา 6 คำนะครับเราจะว่าด้วยเรื่องของอะไรกันดีครับ
ได้เลยครับ วันนี้อยากเป็นสำนวนที่ให้กำลังใจคนมากกว่าแบบ cheer up support motivate อะไรอย่างงี้ครับผม
อื ม โอเคโอเค เป็นคล้ายๆกับเป็น character หนึ่งของคนที่เป็นเทรนเนอร์ด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ครับก็ต้อง motivate คนแบบเอ้ยเอาหน่อยเอาอีกฮึบฮึบอะไรประมาณนี้
คือต้องคอย อ๋อโอเคโอเคอ่ะงั้นวันนี้เราจะมาแบบฮึบๆกันเป็นภาษาอังกฤษ 12 คำและสำนวนนะครับ เริ่มต้นที่เทมก่อนเลยครับ
คำแรกนะครับ break a leg
break a leg
yeah break a leg
ขาหักเลยเหรอครับ
อ๋อ <laughs> ความหมายไม่ได้ตรงตัวนี่หมายความว่าขาหักนะครับแต่ความหมายแปลว่าแบบเต็มที่จัดเต็มไปเลยเอาให้สุดเหวี่ยงหรือว่าแปลว่าโชคดีก็ได้ครับ
อืม
อย่างเช่นเวลาเพื่อนกำลังจะไปร้องเพลงบนเวทีอย่างเงี้ยเราอาจจะพูดว่า hey break a leg I believe in you เฮ้ยเต็มที่นะฉันเชื่อในตัวเธออะไรประมาณนี้
อ๋อ อ่าฮะ character เขาเป็นเทรนเนอร์แบบสายบิวเหมือนกันเนาะ <laughs> Break a leg ก็คือโชคดีนะครับทำไมคำนี้มันกลายเป็นคำที่แบบอวยพรให้กำลังใจกันได้เนาะ
เพราะมัน break a leg คือมันแบบ เอาให้เต็มที่เอาให้สุดเหวี่ยงไปเลยมันแบบใส่ไฟแบบปลุกไฟในตัวเพื่อนอะไรเงี้ยเวลาให้กำลังใจคนอะไรเงี้ยครับ
สมมุติเหมือนจะออกไปแบบไปประกวดเต้นอย่างเงี้ยเต้นนี่ขาหักไปเลย
เออเอาให้สุดเหวี่ยงไปเลยนะไม่ต้องเหลืออะไรกลับมาบ้านแล้วอะไรเงี้ย
เออ อ๋อโอเค break a leg เอาไว้ใช้กันนะครับ สำหรับผมคำที่ใช้แบบบ่อยๆ มากเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าใช้ได้ในทุกสถานการณ์เลยก็คือ you've got this you've got this ก็คือเฮ้ยมึงได้ เพื่อนอาจจะแบบ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อ๋อใช่เพื่อน
ทั้งที่ก็เห็นมึงอ่านหนังสือเยอะกว่ากูอีก
เออ
แต่มึงก็ยังมาทำหน้าเสียเซลล์หน้าห้องสอบอย่างนี้หมายความว่าอย่างไร
เออ อ่านมาตั้งเยอะแบบยังจะไม่มั่นใจอีกก็แบบพูดได้เลย
เออ
you've got this bro อะไร มัน
you've got this ก็คือได้ทำไมมันจะไม่ได้วะ อะไรอย่างนี้
อืม
นะครับ you've got this
คำที่สามนะครับของวันนี้ก็คือ kill it kill it
ทำไมของเทมมาแบบโหดๆทั้งนั้นเลยอะขาหัก
อ้าว
ฆ่ากันให้ตายอะไรเงี้ย
kill it ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไปฆ่าใครหรือว่าจะไปเอาใครตายนะครับแต่ความหมายเนี่ยคล้ายกับ
อ๋อเหรอ
break a leg เลยครับคือเต็มที่จัดเต็มใช้ในการปลุกใจครับเช่นถ้าสมมติผมกำลังจะแข่งกีฬาอย่างเงี้ยกัปตันทีมอาจจะเรียกลูกทีมแล้วมาบอกว่า guys let's kill it let's kill it
ไปฆ่าคู่แข่ง
เออเอาให้เละไว้เลยอะไรประมาณนี้
อีกฝั่งหนึ่งให้มันตายหมดเลย เอออ๋อจริงๆภาษาไทยก็ประมาณนี้นะ
แบบ
ฆ่าแม่งเลย
จัดเต็มเลยเออ
ไป จัดการมัน
ประมาณนี้
kill it นะครับ อีกอันหนึ่งที่พี่ว่าสำคัญเนาะก็คือ อีกแล้วมันอาจจะเป็นคนคนเดิมนี่แหละ ที่แบบอ่านหนังสือมาเยอะเตรียมตัวมาเยอะ แต่ก็ยังไม่มั่นใจซึ่ง understandable เข้าใจได้ บางทีเราจะแบบประหม่าบางทีเราจะแบบกลัวนะครับ เตรียมตัวมาดีแต่เห็นอีกฝั่งหนึ่งแบบโหมันก็แบบ
อืม
ดูเก่งมากอะก็อาจจะเสียความมั่นใจได้นะครับ เราก็อาจจะบอกเพื่อนได้ว่า hey your best is good enough
Your best is good enough
เพราะว่าเอาแค่ทำให้ดีที่สุดสำหรับเราเนี่ย
เต็มที่ไม่ต้องเหลืออะไรไว้เสียดายแล้วใช่ไหม
มันก็ดีที่สุดแล้ว
ไม่ต้องมาเรื่องเสียดายทีหลังยังไงเราก็ทำเต็มที่ไปแล้วอะไรมัน
ใช่ คือบางทีมันไม่สำคัญว่าอีกฝั่งหนึ่งเก่งแค่ไหนอะเออ
อืม
เราดีที่สุดทำเต็มที่ของเราก็พอแล้ว your best is good enough
ผมเคยอ่านหนังสือมาเขาบอกว่าคำถามที่ควรถามหลังจากที่คนแข่งอะไรไปเนี่ยไม่ใช่ว่าชนะไหมแต่ว่าควรถามว่าทำเต็มที่หรือยัง
อ๋อเออจริงนะจริงนะเราจะได้ไม่เหลืออะไรคาใจ
อืม อืมใช่
ถ้าเกิดครั้งนี้ยังไม่ดีที่สุดก็ไปซ้อมมาใหม่เออ
ใช่
เก่งขึ้นคราวหน้าชนะแน่ๆ
อา คำที่5นะครับผม it's in the bag it's in the bag
มันอยู่ ในถุง
มันอยู่ในถุงคือมันได้อยู่แล้วทำได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เหมือนกับที่บิ๊กพูดเมื่อกี้นะครับคือ มันจะ boost confidence เพิ่มความมั่นใจให้เพื่อนอย่างเช่น it's in the bag ก็เหมือนกันเวลาเพื่อนคนนี้แบบ ทำอะไรเก่งมากเลยคือแบบสมมติร้องเพลงโคตรเก่งเลยแบบโอ้โหร้องเพราะมากมีแต่คนชมแต่ก่อนขึ้นประกวดนี่คือแบบประหม่าแบบโอ้ยฉันจะทำได้ไหมเนี่ยเราก็อาจจะบอกเพื่อนว่า hey don't worry it's in the bag มันเก่งอยู่แล้วมีเกินอยู่แล้วมีความสามารถอยู่แล้วเนี่ยทำได้อยู่แล้ว
ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นของเองใสๆอยู่แล้วเน่งๆ
เออนิ่มๆเออ
ได้แน่ๆนะครับ ก็คือคล้ายๆกับ
เออ
you've got this เหมือนกัน
yeah
นะครับ it's in the bag
ใช่ใช่ในการ boost confidence เหมือนกัน
ครับของพี่มีที่คล้ายๆกับของเทมเลย ก็คือ they've got nothing on you
อ่า
they've got nothing on you ในที่นี้แปลว่า อีกฝั่งหนึ่งมันเทียบกันไม่ติดเลย
อ๋ออันนี้แบบอวยเพื่อนหน่อยๆอวยเพื่อนหน่อยๆแบบ
สู้ไม่ได้ อวยอวยอวยต้องแบบบาง
เฮ้ยมึงเก่งเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบางคนมันต้องเป็นอย่างนี้นะ
อืม
แบบเทม train คนมาเยอะเนี่ย
อืมอืม
อาจจะเคยเห็นว่าคนบางคนเนี่ย มันต้องแบบพูดแบบเนี้ยเขาถึงจะรู้สึกคึก
อืม แบบชมเขาหน่อยแบบเฮ้ยได้อยู่แล้วเฮ้ย
เออ ใช่ก็คือแบบโห
เออ
มึงจะเอาตัวเองไปเทียบกับมันทำไมมันไม่มีอะไรเทียบกันได้เลย
เออ ใสๆแม่ใสๆเออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ they've got nothing on you he's got nothing on you she's got nothing on you นะครับ
อืม คำต่อไปนะครับ strike while the iron is hot
Strike while the iron is hot.
ใช่ครับ ถ้าเกิดแปลตรงตัวนี่ก็คือเหล็กร้อนต้องรีบตีหรือว่ามีโอกาสต้องรีบคว้านะครับ
โอ้โห ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็หมายถึงว่าตอนนี้แหละเป็นช่วงที่แบบดีที่สุดละที่จะทำเต็มที่อย่างนั้นปะ
ใช่ อย่างเช่นช่วงเนี้ยช่วงกักตัวเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยมีเวลาทำ
อ๋อ
มีโอกาสต้องรีบทำและอะไรประมาณนี้แบบ This is a good opportunity to do things you never have time to do. Let's strike while the iron is hot.
โอกาสดีมาถึงแล้วต้องรีบคว้าต้องรีบทำนะครับ อันต่อมาเนี่ยอวยเพื่อนอีกแล้วนะครับอวยเพื่อนตลอดแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นการอวยเมื่อเพื่อนแบบแข่งแล้วดันแพ้ เพราะหลาย
อ่า
ๆ ครั้งเก่งที่สุดไม่ได้แปลว่าชนะเสมอเนาะ
อืม
มันจะต้องขึ้นอยู่กับปัจจัย
พึ่งดวงพึ่งกรรมการพึ่งโอ้โหมีอะไรหลายอย่าง
หลายอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันที่อาจจะไม่ได้สามารถตัดสินได้แบบเห็นคือใครเข้าเส้นชัยก่อนนะครับแต่ว่าเช่นการประกวดที่มีกรรมการอย่างที่เทมบอก
อืม อืม ใช่ใช่
กรรมการนั่งให้คะแนนเฮ้ยเขาอาจจะไม่เข้าตากรรมการก็ได้ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะอวยเพื่อนว่า bro you were robbed rob ก็คือแบบขโมยอย่างเงี้ยนะครับ
เหมือนโดนแย่งชิงชัยชนะไปอะไรประมาณนั้น
ใช่ เอ้ย มึงโดนปล้นชัยชนะไปเว้ยอะไรอย่างเงี้ย you should have won you should have won คือแกน่าจะชนะว่ะ
อืม
แกโดนปล้นชัยชนะไป
อืม
ก็ไม่รู้ดีหรือไม่ดีนะ การพูดแบบนี้แต่ว่าอ่ะถ้าเกิดมีความรู้สึกอยากว่า this is what they need right now you might want to say this to them like
อืมใช่ แบบ คนแพ้มาก็อยากได้ยินอะไรที่เป็นกำลังใจเนาะ
ใช่ you were robbed you should have won
อืม
ในสายตาเรานายชนะนะ อะไร
อันน่ะ
อ่า
คำต่อไปนะครับ There's plenty of fish in the sea.
อ่า
There's plenty of fish in the sea ก็คือ
อันนี้รู้เลยว่าเป็นกรณีประมาณไหน
<laughs> คนอกหักมาอะไรอย่างนี้ก็จะให้กำลังใจเพื่อนเนี่ยมีปลาในทะเลอีกเยอะแยะมากมายเลย โอกาสยังมีอีกเยอะ มีสิ่งดีๆอีกเยอะประมาณนี้นะครับ อย่างเช่น
อืม
เพื่อนอกหักมาเนี่ย เราอาจจะให้กำลังใจเพื่อนว่า Bro, keep your chin up, man. There's plenty of fish in the sea. There's plenty of fish in the sea.
Keep your chin up ก็น่าสนใจนะครับ
อืม
ก็คือเชิดหน้าไว้ใช่ไหม chin คือคางใช่ไหมเออก็คือแบบ
เออเชิดหน้าไว้อย่าคอตกสิ ใช่ อย่าคางตกแบบ
เชิดคางไว้
เชิดหน้าไว้ประมาณนี้แบบอย่างเช่น
อ่า
โลกนี้มีผู้หญิงสวยๆอีกเป็นพันล้านคนเลยต้องมีสักคนดิวะที่เป็นของเราเนี่ย
อ่า
There's plenty of fish in the sea.
จริงๆภาษาไทยมันมีสำนวนนะว่าแผ่นดินไม่ไร้เท่าใบพุทราเคยได้ยินไหมครับ
ผมไม่เคยได้ยินครับ สงสัยเกิดไม่ทัน <laughs>
ซึ่ง เราเองก็ไม่พี่จนบัดนี้พี่ยังไม่เคยเห็นใบพุทราเลยสักครั้งเดียวเหมือนกัน ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมใบพุทรามันกลายเป็นการเปรียบเทียบเนอะแต่ว่าความหมายเดียวกันเลยครับว่าในทะเลมีปลาอีกมากมาย แผ่นดินไม่ไร้เท่าใบพุทราก็คือ มันยังมีอะไรอีกมากมายสำหรับแกนะไม่ต้องกลัวไปไม่ต้องกังวลไป
อืม อาเออดีเหมือนกัน
เนี่ยอย่างที่บอกผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวในโลก ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลกอะไรอย่างนี้นะค่รับ
อืมใช
อ่ะของพี่ก็ยังอยู่กับเพื่อนคนที่แพ้เมื่อตะกี้นี้เหมือนกันนะครับ
อา อ๋ออยู่กับคนเดิมนะครับโอเค
ใช่ใช่ใช่ไอคนที่เราบอกว่า boost เท่าไหร่แต่มันก็ยังแพ้กลับมาเนี่ยนะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งพอเราแพ้เนี่ยเพื่อนเราอาจจะมีความรู้สึกแบบโกรธบางคนแบบซึมเศร้าก็มีแต่บางคนโกรธนะครับ
อืม
เราก็อาจจะเห็นว่าถ้าเกิดเพื่อนโกรธเนี่ยพูดอย่างนี้เลยว่า "You're angry? Good, use it."
อืม
บางครั้งเนี่ยพลังความโกรธเนี่ยเอาไปแปลให้เป็นความ
เป็นไฟเป็นไฟอืม
ฮึด เป็นไฟให้แบบสู้ในครั้งต่อไป
อืม
ก็คือบางครั้งก็ต้องยอมรับว่าเอ้าก็แพ้ แพ้ก็แพ้แต่ว่าโกรธใช่ไหมดีโกรธก็ได้ก็เอาความโกรธเนี้ยไปทำให้ตัวเองเก่งขึ้น
อืม อืม ใช่มันเป็นไฟให้เราแบบสู้หนักขึ้นมาอีกซ้อมหนักขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ ครับ
คำสุดท้ายของผมนะครับ Light at the end of the tunnel.
อ๋อ เป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ใช่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แบบสุดท้ายแล้วมันจะดีขึ้น
ใช่ไหมครับ
ให้กำลังใจคนในสถานการณ์ที่ลำบากเช่นถ้าเราช่วยกันอยู่บ้านแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วสถานการณ์มันจะดีขึ้นแน่นอน
อ๋อ
If we all stay home and stay safe, we will surely see some light at the end of the tunnel.
หมายถึงว่ามันมีความหวัง อ่า
มีความหวังสุดท้ายแล้วมันจะดีขึ้นถ้าทุกคนร่วมด้วยช่วยกันอะไรประมาณนี้
อา ครับเหมาะกับสถานการณ์นี้มากๆนะครับ
ใช่ครับผม
สำหรับพี่ก็ยัง อยู่กับเพื่อนคนเดิม <laughs> ที่มันแพ้แล้วมันโกรธแล้วสุดท้ายมันเริ่มแบบรู้สึกแย่ลงไปเรื่อยๆแล้ว
<laughs> แหม ยุ่งยากจริงๆเลยคนเนี้ย <laughs>
ใช่ครับยุ่งยากมากครับเอาใจยากมากแต่ว่าเราเป็นเพื่อนเนอะเราก็ต้องดูแลมันนะครับเราก็อาจจะบอกว่า
อืม
Okay, so do you want to go home and cry or do you want to come with me and have some beer?
เลี้ยงใช่ไหมเลี้ยงใช่ไหม
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
นั่นน่ะ
my treat my treat
<laughs> Oh, sure.
เราก็อาจจะบอกว่าอ่ะโอเคเข้าใจมึงแพ้มึงโกรธอยากร้องไห้ป่ะอยากกลับบ้านร้องไห้ก็ไม่ว่านะเว้ยแต่ทำอย่างนั้นน่ะไปกินเบียร์เย็นๆด้วยกันไหม
อืม
เราทำอะไรให้เพื่อนมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วแพ้ไปแล้วแต่ว่าอ่ะอยากได้อะไรอ่ะ
อืม
เปิดโอกาสให้เพื่อนเลือกได้ว่ากลับบ้านร้องไห้ก็ไม่ว่านะเว้ยได้แต่ถ้าเกิดไม่อยากทำอย่างนั้น ไปกินเบียร์กันดีกว่าเดี๋ยวเราเลี้ยง
เออ เอออ๋อได้ยินพี่บิ๊กพูดคำนี้คืออยากเสริมอีกคำหนึ่งเลยก็คือ you made my day
อ๋ อ
you made my day แบบโอ้โหแบบแพ้มาเนี่ยโอ้ดาวมาเลยคอตกมาแบบเฮ้ยเพื่อนเลี้ยงเบียร์ว่ะ
อ่า
โอ้ย <tsk> you made my day คือโอ้โหมึงทำให้วันแย่ๆของกูเนี่ยมันดีขึ้นซะเหลือเกินวันนี้แบบ
นี
you made my day you just made my day แบบ
่ สุดยอด
อื้อหือ
เป็นเรื่องที่สำคัญนะการให้กำลังใจกันเพราะว่า มันมีโอกาสที่เราจะเฟลต่อให้เราพยายามที่สุดแล้วต่อให้เราเก่งที่สุดแล้วเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันนั้นเราอาจจะปวดท้องก็ได้
อืม
วันนั้นเราอาจจะเจอคู่แข่งที่มันเก่งอย่างคาดไม่ถึงก็ได้เรามีโอกาสแพ้ตลอดเวลาแต่ว่าทำยังไงให้เราผ่านช่วงเวลานั้นไปได้แล้วจริงๆการแพ้มันดีนะ คือลองคิดถึงคนที่ไม่เคยแพ้เลยอ่ะน่ากลัวเหมือนกันนะ
อืม
สักวันหนึ่งเกิดแพ้ขึ้นมาพี่ว่าจะเจ็บหนัก
ใช่
แต่ถ้าแพ้เรื่อยๆอ่ะพี่ว่าเสริมภูมิคุ้มกันนะ
อืม ครับอีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาแพ้เนี่ยเราจะได้รู้ด้วยว่าเออใครที่คอยอยู่ข้างๆเราตอนวันที่เราแพ้
ว้า
ว้าแบบ บางคนที่เราชนะเอ้ยมันไปกินเลี้ยงกับเราเอ้าตอนแพ้มันหายไปไหนอะ
อ๋อ
จะได้รู้บ้างว่าเออตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนวันที่เราแพ้เนี่ยใครพร้อมที่จะอยู่กับเราบ้างอ่ะ
So be that friend. Be that friend.
Yeah.
If you want a friend like this, be that friend to others.
Yeah เลี้ยงเบียร์ใช่ไหมวันนี้ <laughs>
สรุปศัพท์ในวันนี้นะครับเอาไว้ cheer up เอาไว้ให้กำลังใจแล้วก็เพิ่มไฟให้กับเพื่อนของคุณนะครับ Break a leg. Break a leg เต็มที่นะ ขอให้โชคดีนะ Break a leg. You've got this. You've got this. ได้ดีนายทำได้อยู่แล้ว You've got this. Kill it. Let's kill it. ไปจัดการมันให้ราบไปเลย Let's kill it. Hey, your best is good enough. Your best is good enough. ทำดีที่สุดก็พอแล้ว Your best is good enough. It's in the bag. It's in the bag. มันชนะใสๆอยู่แล้วเนี่ย มันจะไม่ชนะได้ยังไง It's in the bag. They've got nothing on you. They've got nothing on you. พวกนั้นมันเทียบแกไม่ติดเลย They've got nothing on you. Strike while the iron is hot. Strike while the iron is hot. ตีเหล็กมันต้องตีตอนร้อน Strike while the iron is hot. Bro, you were robbed. You should have won. You were robbed. You should have won. นายถูกปล้นชัยชนะไปชัดๆ นายน่าจะชนะนะเนี่ย You should have won. You were robbed.
There's plenty of fish in the sea. There's plenty of fish in the sea. ในทะเลยังมีปลาอีกมากมาย ของดีๆ คนดีๆ ยังมีอีกเยอะแยะนะ There's plenty of fish in the sea. You're angry? Good. Use it. You're angry, right? Good. Use it. แปลความโกรธให้เป็นพลังซะสิ You're angry? Good. Use it. Light at the end of the tunnel. แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เห็นความหวังแล้ว Light at the end of the tunnel. Okay, so do you want to go home and cry or do you want to go get some beer with me? My treat. อยากจะกลับบ้านไปร้องไห้ก็ได้นะ แต่ถ้าไม่งั้นแล้วก็ไปจิบเบียร์กันแม่ เดี๋ยวเลี้ยง Do you want to go home and cry or you want to go get some beer with me? และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 3,449 คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือทุกช่องทางในการติดตามฟังรายการของเราครับ Apple Podcast Google Podcast Podbean Spotify หรือทาง YouTube ครับ คำนี้ดีวันละโหลครับ 12 คำศัพท์รับไปเลยรายวันจันทร์ถึงศุกร์ดูวิดีโอประกอบได้ด้วยทาง YouTube นะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe YouTube Channel ของ The Standard ฝากไปกดไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลาสของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมสำหรับคนที่นอนไม่ค่อยจะหลับครับ เราจะชวนคุณท่องศัพท์กันจนสลบไปข้างหนึ่ง กับคำนี้ดี Sleepy ASMR ใครอยากหลับง่ายขึ้น อยากได้ศัพท์มากขึ้นมาครับ นอนไม่หลับท่องศัพท์กันที่นี่ The Standard Podcast นะครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.